พุ้นนะครับ เห็ดตะไคดอกบานสามดอกเลยครับนี่ โอ้ มันออกเป็นหมู่ตัวละเนาะนี่ หม่องนี่ ดึงเอาเลยครับ พุ้นนะครับ ขาบักยาว ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ ดีนะบ่มีคนมาครับ คันแม่นคนมานี่บ่เหลือครับนี่ เพราะว่ามันออกกลางแจ้งคักโพดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดกับผมบ่าวเอฟตอนสายๆเนาะครับ ตอนนี้เวลากับ 8 โมงเช้าแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็มาสายจักหน่อยเนาะครับ กะมาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับ ว่าจะมีเห็ดให้เก็บส่ำใดเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้มันกะเข้ากลางเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะครับ ไปครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราไปชมเห็ดนำกันเนาะครับ ว่าจะมีให้เก็บหลายส่ำใดครับ มาเด้อครับ มาเก็บเห็ดนำกันครับ นี่แหละครับ สิพาพี่น้องปีนขึ้นภูเขานี่แหละครับ ปีนภูปีนดอยขึ้นเลาะหาเบิ่งเห็ดเนาะครับ มาครับมา นั่นครับ ดอกแรกครับ ออกอยู่ข้างต้นไม้ครับนี่ เห็ดตะไค ส่วนหลายก็จะได้แต่เห็ดตะไคนี่แหละครับ โอ้ ดอกก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะ มันเพิ่งบานใหม่แหม นี่แหม ดอกตูมดอกนี้ออกอยู่หม่องร่องน้ำครับ ขายาวอยู่ตัวล่ะ ดอกนี้บ่งามปานใดครับ มันถืกกันไม้เนาะครับ ไม้ทับมัน ก็เลยบานได้บ่เต็มที่ ขายาวอยู่เด้ครับ เหลียวเห็นอยู่เด้ครับ สองดอกครับ บัดทีนี้ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนครับ พุ้นครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ สาม สี่ครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละดอกครับ แสดงว่าเวิ้งนี่มันออกเป็นหมู่ตั๊วครับ นี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ เสียบมีดเข้ามา ว่าแม่นมีแต่พ้อแต่ก้อนหินครับ พุ้นดอกหนึ่ง ดอกตูม ห้าครับ เดี๋ยวเอาดอกตูมก่อน นี่ครับ ดอกที่ห้า ดอกบ่ใหญ่ดอกครับ เห็ดไคน้อย พุ้นนะครับ เห็ดตะไคดอกบานสามดอกเลยครับนี่ โอ้ มันออกเป็นหมู่ตัวละน้อนี่ หม่องนี่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ พุ้นนะครับ ดอกงามคือหยังเด้ครับ มีฮอดดอกน้อยมันนำครับนี่ สองดอก หม่องนี้เทิงบานเทิงตูมครับนี่ นี่ครับ ดอกตูมมันออกอยู่อันเหง้าไม้เก่า เหง้าไม้แห้ง ดอกตูมออกเรียงกันเลยครับเนี่ย ป๊าด เห็ดตะไคดอกบักใหญ่ครับนี่ โอ้ แต่สะออนเนาะครับ ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ครับ โอ้ เอามีดตัดบ่ได้ดอก ดึงเอาเลยครับ พู้นนะครับ ขาบักยาว ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ เห็ดไคดอกตูมสีแหล่ๆ ครับนี่ โอ้ ตีนเห็ดอยู่ไสเนาะ แทงมีดเข้ามา พ้อแต่ก้อนหินครับ ก็สิได้ดึงเอาคือเก่าล่ะครับเนี่ย เห็ดตะไคดอกนี่ออกอยู่กลางเดิ่นครับเนี่ย ดีนะบ่มีคนมาครับ คันแม่นคนมานี่บ่เหลือครับนี่ เพราะว่ามันออกกลางแจ้งคักโพดเนาะ เห็ดหน้าแหล่ครับ หม่องนี้มีดอกเดียวครับนี่ ครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้วเนาะครับ ผมก็จะกลับแล้วครับ มันสายแล้วครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดเช้านี้เนาะครับ ก็พอได้อยู่เนาะครับ ตอนนี้เห็ดก็ยังพอมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่เนาะครับ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่อง channelkhoi นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับ ก็รับชมได้ทั้งสองช่องทางเนาะครับ ช่องทางแรกก็ช่อง YouTube ช่องทางที่สองก็เพจ Facebook เนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวกลับก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ